อรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดีชั่วโมงที่สองศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เข้าวัดยามเป็น ดีกว่าเข้าวัด ยามตายเนอะ <laughs> เข้าวัดตอนที่เฮายังมีกำลังวังชา อ่ายังมี อ่าจิต ยังมีใจ อ่าที่ยังพร้อมที่จะเรียนรู้เนาะ ดีกว่าเข้าวัดยามที่เฮาเฒ่าชะแลแก่ชราบ่มีเรี่ยวมีแรงในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ก็บ่มีประโยชน์อะไรอย่างยิ่งกว่านั้นก็คือเข้าวัดตอนที่โอ้บ่มีลมหายใจไปแล้ว ก็บ่เกิดประโยชน์อะไรอย่างกับตัวเฮาทั้งสิ้นเนาะ วัดมีไว้สำหรับวัดคุณงามความดีวัดผลการฝึกฝนของตัวเก่าเข้าไปวัดกันศรัทธา ไปเพื่อปฏิบัตินะประพฤติวัดปฏิบัติธรรมไปเพื่อจะขัดเกลากิเลสของตัวเก่า ถ้าเฮาเสียชีวิตไปเห็นแล้วเฒ่าแก่ไปเห็นแล้ววันเวลา ที่เฮาจะเข้าวัดไปมันก็บ่เกิดประโยชน์อะไรอย่างแล้วเนาะเอามันเป็นประโยชน์เหียตั้งแต่ตอนที่เฮายังมีชีวิต ยังมีกำลังวังชา ที่จะประพฤติวัดปฏิบัติธรรมสั่งสมปุญญาบารมีของตัวเก่าพบกันเจ้าวันนี้ศรัทธาอีป้ออีแม่ทั้งหลาย ที่เพิ่งเตือนมาก็ดีเนาะ ฟังมาตั้งแต่เจ้าแล้วก็ดีก็ถือว่าทักทายกันอีกรอบหนึ่ง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ศรัทธาญาติโยมอีป้ออีแม่ทั้งหลายติดติดตามรับฟังรายการเนาะของ อ่าทางคลื่นสีขาวของเฮาในขณะนี้เนาะ อ่าศรัทธาญาติโยมต้นชั่วโมงฟังโทรมาเตือนเนาะมาโทรมาตอนที่เปิดโอกาสให้โทรต้นชั่วโมงนี้บ่ฮับสายแต่เนอะถ้าฮับสายมันจะขั้นรายการมันจะนึกสิ่งที่ตั้งอกตั้งใจจะเอามาแบ่งปันอีพ่ออีแม่ก็โอ้ลืมไปเหียแล้วนะ อ่ามีกติกากันน้อยเนาะจะโทรมาฮับทุกสายที่ตอนที่เปิดให้โทรก็โทร อ่าครูบาอาจารย์เป็นบอกไว้เสมอว่าไปฮับไปเรื่อยนะโทรศัพท์เนี่ยบางคนก็กึดจะโทรบ่ได้ก็โทร มันมันจะทำให้อรรถรสในการฟังเรื่องราวที่เขาเตรียมไว้ก็ดีบางครั้งคนที่เปิ้นตั้งใจฟังอยู่ที่บ้านโอ้แม่อุ้ยนี่จะได้โทรมาตอนนี้ <laughs> ตุเจ้าอู้อยู่โทรมาเออก็บ่อยากให้มันเกิดความรู้สึกบ่สบายใจสำหรับผู้ฟังและผู้พูดเนาะ คนอู้นี่นะสถาถ้าฮับโทรศัพท์แล้วมันใจมันก็ไปอยู่ที่โทรศัพท์ปุ่นนะ อู้เรื่องอะไรอย่างกันไปตะกี้จะเออลืมไป ถ้าเป็นตุลุงตุลุงก็จังจมอาจารย์ก็ยังจมนะอาตมานี่บ่จมแม่อู้ให้ฟังว่า อ่าคนที่ถ้าเปิดเปิดโอกาสก่อนเขาฟังเอาอ่าถ้าครูบาอาจารย์เปิดเอาละเนอะได้เวลาที่จะให้โทรเปิดบอกเบอร์โทรเขาก็โทร อ่าเปิดยังบอกบอกกำเตือเขาลัดมาเนี่ยมันเป็นการการอัน หนึ่งเอาเปรียบคนอื่นเนาะสองการรบกวนครูบาอาจารย์ที่เปิดอู้อยู่เนี่ย มันก็ลืมไปเหี่ยอีเนาะ อ่าจริงๆแล้วก็อยากจะฮับทุกสายนั่นนะเออโทรมาก็อยากจะฮับเลยนั่นนะแต่ทีนี้ถ้าเฮาฮับเลยโอ้ครับคนนี้เดี๋ยวคนนั้นก็โทรมาคนนี้ก็โทรมากลายเป็น อ่าบ่มีระเบียบในการที่จะฟังนะทุกอย่างถ้าเฮามีกฎมีกติกาเอาไปเลยนะ <laughs> มันก็จะบ่เป็นระบบบ่เป็นระเบียบ ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเนาะการปฏิบัติธรรมของครูบาอาจารย์นั้น อ่าเพื่อสร้างสร้าง สร้างตัวเก่าเนี่ยสร้างสมบุญญาบารมีให้ตัวเก่าทำให้ตัวเก่าของ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ได้ปฏิบัติเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญที่สมบูรณ์แบบ เนื้อนาบุญที่สมบูรณ์แบบคือเนื้อนาบุญอย่างใดศรัทธาเนื้อนาบุญที่มีความบริสุทธิ์ทางกายทางวาจาทางใจ ความบริสุทธิ์ทางกายทางวาจาทางใจนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนการอบรมการบ่มเพาะเนาะ เปิ่นเข้าปริวาสกรรมก็ดีนะปฏิบัติธรรม อยู่ในธรรมอยู่ในไหนก็ดีศรัทธาเปิ่นต้องการจะขัดเกลากิเลสติดติดตนติดตัวติดหัวใจมาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ในการสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ การสำรวมกายวาจาใจนั้นเป็นหน้าที่โดยตรงของ ผู้ที่เป็นสมณะศรัทธาถ้าสมณะบ่สำรวมกายเอาเดินไปไหนวิดวิดวิ่งวิ่ง เดินไปไหนบ่มีการสำรวมใช้ไม้ใช้ตาไปหั่นไปนี่อย่าล็อกเล็กล็อกแลกดูบ่น่าเชื่อถืออย่างอีนั้นบ่ถือว่าเป็นการสำรวม พระพุทธองค์นี้ได้ตรัสสอนเรื่องของสำรวมไว้นักขนาดนักศรัทธา แม้กระทั่งการเดินการนั่งการยืนการนอนเนี่ยต้องอยู่ในอิริยาบถใดที่ถือว่าเป็นการสำรวม ตามสมณะสารูปได้อธิบายไว้ละเอียดเลยในเรื่องของเสขียวัตร การคบฉันของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าโอ้จะมากินต้อยอู้ไข่หัวอู้ไข่หัว อ่าอ้าปากหันเคี้ยวมดไข่หัวอย่างเงี้ยกินข้าวแม้กระทั่งฉันข้าวเนี่ยกัดกำข้าวกำได้สถา เอาเข้ามางูมาเล็กมาเล่นกัดกินกำน้อยกำน้อยเงี้ยก็บ่เหมาะบ่ควร อ่าเป็นพระสงฆ์ต้องดูสุภาพนะ ต้องเอามักหมอกพอดีคำจำน้ำแกงเข้าไปยิบใส่ปากหมอกพอดีบ่ใจว่าโอ้กำมาเล็กมาเล่นเอาน้ำใส่ปากเข้าไป อ่าเกี้ยวปากหยุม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 อย่างเจ้าบ้านนั่นคนที่เปิดใจแรงงานที่เปิดโอ้ฟังเนี่ยการอีเนี่ยอันนั้นก็ไปแห่มอย่างหนึ่ง แต่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้านี้ต้องพิจารณา การฉันเข้าของพระสงฆ์นี้ก็แตกต่างเจ้าบ้านนะศรัทธาพระพุทธเจ้าสอนกู้อย่างเลยนะการฉันนี้ก่อนจะฉันพิจารณาก่อนเนี่ยอย่างที่เปิ้นว่าเข้าปริวาสเข้ากรรมเนี่ย พระสงฆ์ต้องพร้อมกันก่อนนั่งพร้อมกันเรียกกา พระมหาเถระที่เป็นประธานสงฆ์ดูอัน ทุกโต๊ะพร้อมแล้วกาเปิ้นก็จะนำสวดละศรัทธานำสวดกันนำปัจจเวกขณะนะ อ่าปัจจเวกปัจจเวกก็พิจารณาอ่าปัจจเวกพิจารณาพิจารณาอาหารที่ฉัน ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิข้าพเจ้าจะพิจารณาบิณฑบาตนี้ ก่อนจะคบฉัน บ่ได้ฉันเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินเกิดพลัง กำลังทางกายบ่ใจได้ฉันเพื่อเกิดความอร่อยอร่อย แต่ฉันเพื่อ ให้การยังอัตภาพให้เป็นไปได้ ก็ฉันเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปได้ เพื่อเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติธรรม อาหารบิณฑบาตนี้เป็นของสะอาดมาแต่เดิมเมื่อต้องต้องเข้ากับร่างกายนี้เป็นของบูดของเน่าไปในที่สุด อันนี้ศรัทธาคือสิ่งที่เปิ่นพิจารณาเมื่อพิจารณาก้อยฉันไป ฉันนึ่งฉันบักกัดกำเข้าฉันบัญญะปากจอบจอบเจ็บเจ็บนะฉันคณะฉันอยู่นี่คืออยู่คือพิจารณาถึงที่ฉันสิ่งที่ฉันเข้าไปว่าบ่ใจเพื่อความอร่อยอร่อย อ่าดูเข้าไป อ่าแม้จะฉันอะไรอย่างที่เป็นเนื้อก็คือพิจารณาอ่าศรัทธามีคนมีคำถามเหมือนกันบางคนว่าโอ้ทุกเจ้ากินเนื้อกินจิ้นได้ก็เอี่ย อ่า กินอาหารฉันอาหารได้หมดศรัทธาแต่ว่าอาหารบางอย่างที่ห้ามก็คือเนื้อจ้างเนื้องูเนี่ยเนื้อม้าอย่างเงี้ยเป็นห้ามนี่ก็คือ อ่าห้ามเป็นเป็นอาหารเนื้อมนุษย์อย่างอีเนื้อเสือเนี่ยศรัทธาเปิ้นบ่ให้ฉันสิ่งหมู่นี้ อ่าเพราะว่าถ้าเขาฉันสิ่งหมู่นี้กินสิ่งหมู่นี้นี่มันจะกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนี่ยเอากินสัตว์ใหญ่ให้คนทั้งหลายหันมันก็เป็นสิ่งที่บ่ดี อันนี้ก็ อ่าแล้วก็เวลาฉันอย่างอย่างมีคนถามว่าอันอันเปิ้น อ่าเปิ้นห้ามฉันเนื้อถ้าภิกษุฉันเนื้อนี่ผิด ผิดกับบ่ผิดอีละมัน อ่าข้อนี้นะในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระเทวทัตเคยไปขอ อ่าเคยไปขอพระพุทธเจ้าว่าอ่าควรจะบัญญัติห้ามฉันเนื้อเนี่ยห้ามฉันเนื้อห้ามฉันนั้นฉันนี้สปะสเปด ห้ามใส่รองเท้าเนี่ยพระเทวทัตไปขอว่าต้องทำให้มันอุกฤษเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยบ่ได้บ่ได้ขอเพื่อจะปฏิบัติจริงอ่า ด้วยความตั้งใจที่อันบริสุทธิ์ศรัทธา ขอเพื่อจะทำให้ตัวเก่านี้เด่นกว่าพระพุทธเจ้าอีกอะพระพุทธเจ้าบ่ได้บัญญัติไว้แต่เทวทัตนี่จะบัญญัตินี่นะจะอวดดีจะเอาจะเอา อ่าสิ่งที่ตัวบัญญัติเนี่ยไปข่มกับที่พระพุทธเจ้าเป็นบัญญัติ พระพุทธองค์บ่ฮื้อบ่ฮื้อปอนในข้อนี้บ่บ่บ่อนุญาตในเรื่องนี้พระองค์บอกว่า อ่าขอให้ฉัน อาหารจะไปคิดว่าเป็นเนื้อเป็นผักเป็นอะไรอย่างภิกษุมีหน้าที่รับบิณฑบาตต้องเป็นคนเลี้ยงง่าย เป็นคนเลี้ยงง่ายก็คือเปิ้นเอาอย่างใส่บาตร อ่าใส่บาตรมาที่เป็นอาหารที่เปิ้นกินเขาก็กินได้อะแต่ยกเว้นสัตว์ใหญ่ที่ได้ว่าไปตะกี้นั้นส่วนหนึ่งก็ยกเว้น อ่าถ้ารู้ว่าเป็นเนื้อของสัตว์นั้นสัตว์นี้ก็บ่ควรจะฉัน อ่าแต่อย่างสัตว์น้อยสัตว์ยังที่เปิ้นทำทำอาหารถวายเฮานี้ศรัทธา พระองค์บอกว่าฮื้อ กึดเหมือนกับว่าบัดเดี๋ยวนี้ถ้าอย่างฉันอาหารนี่ฮื้อกึดว่า อ่าเหมือนกับคนที่เปิ่นเดินทางไก่ไปในทะเลทรายอันแห้งแล้งอ่าครอบครัวสามีภรรยาและลูกเดินทางไปด้วยกัน อ่าปรากฏว่าระหว่างทางนั้นลูกทนอ่าความอดอยากบ่ไหวบ่ได้กินน้ำบ่ได้กินท่าบ่ได้กินข้าวเดินผ่านทะเลทรายไปลูกน้อยตายก่อน อ่าความอดทนของร่างกายละอ่อนมันสู้บ่ได้โอ้ลูกตายไป อ่าทีนี้พ่อแม่ก็ใกล้จะตายแล้วเหมือนกัน บ่มีอาหารกินหลายวันสถาใกล้จะตายโอ้ยะอย่างใด อ่าเพื่อจะให้มีชีวิตรอดอยู่ในทะเลทรายแห่งนั้น อ่ามี อ่าลูกก็ตายไปแล้วถ้าจะปล่อยละไว้หั่นอ่าก็เป็น อ่า บ่เกิดประโยชน์อะไรยัง บ่เกิดประโยชน์อะไรยังก็คือเน่าผุพังไปแล้วตัวเก่าก็คงจะตายตามไป อ่าก็เลยเอาลูกนั้นมา มามา แล่แล่เนื้อสตาแล่เนื้อของลูกออกมา อ่าแล่เนื้อของลูกออกมาเอามา ตากแดดไว้อ่าแล้วก็เอามาจี่เอามาปิ้งกิน เอามาจี่มาปิ้งกินศรัทธาญาติโยม พระองค์ได้ตรัสบอกว่าฮื้อกินเนื้อกินอาหารเหมือนกับที่กิน อ่าสะจะสามีภรรยากู้นั้นกินเนื้อของลูก มันจะอร่อยเพลิดเพลินสนุกสนานไปได้อย่างไรศรัทธา ฮือกึดอย่างอันฮือระลึกถึงอย่างอัน อ่าถ้าเฮาบักกึดอย่างอันเนี่ยจิตใจของเฮาไปเพลิดเพลินในรสชาติของอาหารก็เป็นเหยื่อของกิเลส จะมีไผ่พ่องศรัทธากินจิ้นลูกของตัวเก่าแล้วโอ้ล้ำล้ำล้ำกินแหม แปลงลูกไม้แหมฆ่าลูกตัวเก่า เอามาปิ้งกินคงบ่เป็นไปบ่ได้พระสงฆ์ในพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน การฉันเนื้อฉันยังของพระสงฆ์เนี่ยศรัทธาเปิ้นก็บ่ได้คิดว่าเป็นเรื่องของความอร่อยอร่อยถ้าตามหลักข้อเท็จจริงนั้นคือระลึกถึงอย่างพระพุทธเจ้าได้พระองค์ได้ตรัสสอนไว้ เขาจะเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ โอ้มันมัน มันเป็นการขัดเกลาเนาะเป็นการขัดเกลาเป็นการที่ ต้องระมัดระวังทุกอย่าง บ่ว่าบาดอย่างตั้งเตียวการกินการบริโภคของพระสงฆ์ ช่วงที่เฮามาปฏิบัติธรรมกันอยู่ที่วัดม่อนห้วยแก้วนี้ ครูบาอาจารย์ก็นำปฏิบัติเคร่งครัดทุกอย่างทุกประการศรัทธา การคบการฉันแล้วแต่ศรัทธาญาติโยมเปิ้นจะจัดอย่างมา บ่มีการที่จะต้องไปร้องขอว่าโอ้เอานั้นเอานี้มาเยอะเนื้ออันนี้บ่ล้ำอีบ่มีศรัทธาเปิ้นถวายอะไรอย่างมาก็ฉลองศรัทธาตามที่ศรัทธาญาติโยมเปิ้นทำมา ทำมาถวายฉันอาหารบัดจะได้เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน ฉันเพื่อจะให้อัตภาพเป็นไปได้เพื่อจะให้การปฏิบัติของตัวเก่า ยังอยู่ได้อยู่ปฏิบัติได้ อันนี้คือสิ่งที่ทำกัน <coughs> การเดินกันเหินของพระสงฆ์สมณะผู้สงบ ต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวการนุ่งก่อนห่มปริมณฑลพระสงฆ์เข้าไปในบ้านต้องห่มคลุมห่มฮื้อ บ่มีที่อุจจาตาบ่ต้องโชว์กล้ามโชว์เนื้อโชว์หนังอะไรอย่างต่างๆพระสงฆ์เขาจะหันว่าถ้าเปิ่นห่มดองเปิ่นก็จะมีผ้าคลุมไหล่เหี่ยศรัทธาเพื่อ เพื่อให้ส่วนของร่างกายถูกปกปิด <coughs> อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ เพราะอะไรอย่างต้องปกปิดต้องสำรวมเพราะว่ามันถูกจ้องมองด้วยสายตาของคนที่ศรัทธาเลื่อมใสและคนที่คอยจะหาเรื่อง คนที่บ่ศรัทธาเลื่อมใสเนาะ ก็คอยจะดูว่าโอ้ตุเจ้าตนนั้นเป็นอย่างอันอย่างอีหรือว่าสมณะของ ลูกศิษย์ของสมณะโคดมนี่โอ้ทำตัวบ่เหมาะสมเนี่ยเพื่อจะลดคอคอรหาตรงนี้ ก็ต้องสำรวมกิริยาอาการต่างๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็การสำรวมของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบางครั้งเป็นเชื้อเป็นเหตุให้ทำให้คนได้มาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อย่างศรัทธาญาติโยมเคยฟังเรื่องของ พระ สารีบุตรเนาะพระสารีบุตร อุปติสสมานพที่ไปปะกับพระอัสสชินั้นศรัทธาพระอัสสชินี่เป็นอาจารย์ท่านแรกของท่านพระสารีบุตร ตอนเต็นเป็นปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะปริพาชกได้เดินทาง ผ่านไป ในเมืองตอนนั้นอุปติสสะปริพาชกนี้รู้สึกเบื่อหน่าย ในการครองฆราวาสแล้วก็ไปบวชอยู่ในสำนักของท่านสัญชัยปริพาชก สัญชัยปริพาชกก็สอนท่านสารีบุตรและท่านโมคคัลลานะอุปติสสะ กับอัน ท่านพระมหาโมคคัลลานะอาตมาจำไม่ได้แล้วศรัทธาอุปติสสะก็ว่าภลิกะอย่างสักอย่างเนี่ยอุปติสสะนี่ของพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรนี่ไปอยู่กับสำนักท่านสัญชัยเจ้าวันนั้นเนี่ยท่านสารีบุตรไปทำ ธุระภละให้ท่านสัญชัย เจ้าวันนั้นก็ไปปะใส่ท่านพระอัสสชิโอ้อันสมณะรูปนี้การเดินการเหินสง่างาม อยู่ในอาการสำรวมตลอดเวลาจะเดินไปทางหน้าก็มีสติจะเดินถอยหลังก็มีสติ สายตาทอดลงต่ำ จะคู่จะเหยียดจะดูอย่างงามไปหมดสถานสังเกตถึงการคู่การเหยียดด้วย การรับบาตรของพระเถระที่ทับบาตรกับคนที่เปิ่นใส่บาตรนี่ดูงดงาม สายตาทอดลงต่ำบ่ได้จ้องมองคนที่เปิ่นใส่บาตร การเดินการขยับตัว จะ ออกซ้ายออกขวานี้อยู่ในอาการสำรวมตลอดเวลาติดตามดู ท่านอัสสชิ ที่สำรวมกิริยา การเดินนั้นศรัทธาอย่างสงบเสงี่ยมเกิดความเลื่อมใสประทับใจ เข้าไปหาไปกราบไปไหว้ไปสาถามว่าท่าน เป็นไผ ท่านบวชในสำนักของไผไผเป็นศาสดาของท่าน ศาสดาท่านสอนอะไรอย่างกับท่าน พระอัสสชิได้ฟังอย่างอันก็บอกว่าโอ้อ่อนน้อมถ่อมตัวเข้าไปแหมโอ้ข้าพเจ้านี่เป็นผู้บวชใหม่บ่สามารถจะสั่งสอนอย่างท่านได้เนอะ ท่านพระสารีบุตรว่าก็บ่ต้องสั่งสอนแต่อยากจะถามว่าท่านบวชในสำนักของไผไผเป็นศาสดาศาสดาของท่านสอนว่าอย่างไร พระอัสสชิก็บอกศาสดาของเขาสอนว่าธรรมะเราใด มีเหตุเป็นแดนเกิดเกิดขึ้นแต่เหตุธรรมะเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นก็จะดับจากการที่ ไปดับที่เหตุสถา อาธรรมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุมีเหตุจึงมีผล เมื่ออยากจะให้ผลเป็นผลที่ดีก็ต้องดับที่เหตุก่อนอย่างอีเป็นต้น โอ้เป็นธรรมเทศนาที่ ท่านอุปติสสะมานพได้ฟังจากพระอัสสชิแล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส เริ่มต้นการศรัทธาของพระสารีบุตรของอุปติสสะ มานพนั้นเกิดจากการหันกิริยาอาการที่สำรวมของของท่านพระอัสสชิก่อนศรัทธา พระอัสสชิที่เปิ่นสำรวมขณะบิณฑบาตมีสายตาทอดลงต่ำ การก้าวเดินการเดินการเหินอย่างต่างๆเป็นไปด้วยความสำรวมทุกอิริยาบถ หันแล้วเกิดความประทับใจเกิดความเลื่อมใส เข้าไปไหว้ไปสาด้วยความนอบน้อมซ้ำไปสนทนาธรรมโดยเปิ้นซ้ำสนทนาธรรมที่มีเป็นถ้อยคำที่ฟังแล้ว มันรื่นหูมันเพราะหูถ้อยคำวาจาก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวบ่ได้ถือว่าตัวเองนี้อันโอ้อันเปิ้นถามแล้วก็จะต้องเย่อหยิ่งต้อง โต้ตอบอวดภูมิอวดอย่างอันนี้เปิ้น บ่ได้บ่ได้เป็นคนแบบนั้นศรัทธา พอพระสารีบุตร ได้ฟังอย่างอันแล้วก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา บอกว่าท่านไปก่อนเลยท่านอยู่ที่ไหนพักอยู่ที่ไหนศาสดาของท่าน อยู่ที่ไหน จะเฮาจะไปเฮาจะไปกราบ เฮาจะไปกราบ ศาสดาของท่านท่านเดินทางไปก่อนเนอะเอะศรัทธา อันนี้ก็คือ คือ ครั้งแรกเนาะที่พระสารีบุตรหรือว่าอุปติสสะมานพนั้นได้ พบกับ พบกับอาจารย์ของเปิ้นอาจารย์ของเปิ้นคือพระอัสสชิ ต่อมาท่านพระสารีบุตรเนี่ยเวลาจะนอนนะศรัทธาญาติโยม ก็อัน หันหัวไปตั้งที่พระอัสสชินั้นเปิ้นเปิ้นอยู่ มีคนบอกว่าโอ้เป็นถึงอัครสาวกเวลาจะนอนนี่ต้องไหว้ทิศทั้งหลายด้วยกายท่านบอกว่าเฮาบ่ได้ไหว้ทิศทั้งหลายสิ่งที่เฮาทำสิ่งที่เฮาปฏิบัตินี้ เฮา เฮา อันระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ของเฮาต่างหาก เฮาบ่ได้อัน ไหว้ทิศทั้งหลายเนาะพระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่า เธอทั้งหลายเข้าใจผิดแล้วที่อัน ลูกของเฮาบุตรของเฮาทำนั้น บ่ได้ทำเพื่อ บ่ได้ทำเพื่ออัน การ ไหว้ทิศทั้งหลายแต่ประการใดทำเพื่อ ระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ของเปิ้นก็คือพระอัสสชิสถา อันนี้ก็คือเรื่องราวของ การสำรวมกายวาจาซึ่งการที่ครูบาอาจารย์เปิ่นมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสเข้าลุกขมูลเนี้ยเป็นการคัดเกลา ตึง ด้านกายด้านวาจาและด้านใจสมทานกันเป็นธุดงควัตรศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังอยู่ตั้งบ้าน ได้หู้ข่าวว่าศรัทธาครูบาอาจารย์เปิ้นปฏิบัติธรรมอยู่วัดม่อนฤาษีก็ได้ ส่งปัจจัยมาถวายอย่างที่อาตมาได้แจ้งให้ทราบตะกี้นั้นโยมแม่ขจรสารพีครอบครัวของเปิ้นก็ให้หอมมาจริงๆแล้วทุกเจ้าอาตมาก็ประกาศให้ทราบว่า มีไผ่ท่านใดเปิ้นให้หอมมาพ่องเนาะหอมมาทุกวันทุกวันเดี๋ยวเจ้านี้หลังจากที่ศรัทธาญาติโยมให้ให้หอมมาแล้ว ที่ตกค้างอาตมาก็จะประกาศให้ทราบมีเวลาช่วงเช้าหลังจากที่ครูบาอาจารย์เปิ้น ส่วนโยโกห้องทำวัดปฏิบัติธรรมตอนเช้าเรียบร้อยอาตมาก็จะประกาศชื่อเสียงเรียงนาม ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ วันที่ผ่านมาศรัทธาญาติโยมนอกจากการปฏิบัติธรรมแล้ว ยังมีส่วนของการที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลโดย ตะวานี้ก็มีครอบครัวของคุณโยมสกลเนาะ คุณโยมสกลชาวเกษม ชาวชาวเกษมเปิ่นได้ตานเมนเปิ่นเป็นเจ้าภาพสร้างเมนถวายวัดม่อนห้วยแก้วตะวานี้ ก็ได้เลือกเอาเลือกงามยามดีได้ตานเมน เฮือกับครูบาอาจารย์เปิ่นก็ทำพิธีอย่างที่อาตมาได้เล่าไปในรายการเมื่อวันก่อนเนาะ เปิ่นได้ตานเมนอุทิศไปเฮือกับป่อเสรีคุณแม่จรัญญา ชาวชาวเกษมและบรรพบุรุษของเปิ้นเปิ้นได้ ประกอบพิธีเสร็จไปตะวาสถากอนุโมทนาบุญเอาเนอะ ส่วนกิจกรรมในวันนี้หลังจากทำตอนเช้านี้สักกรรมตอนนี้เสียงระฆังเมงเมงมาแล้วเนาะกำเดียวเปิ้นก็จะ เปิดธรรมสังเวชนะสถาซึ่งเปิ้น ก็เปิดให้ฟังทุกวันทุกวันเป็นสิ่งที่ดีศรัทธาญาติโยมอาตมาอยากให้ศรัทธาญาติโยมได้ ฟังบรรยากาศโดยครูบาอาจารย์เปิ้นที่เปิ้นปฏิบัติธรรมที่นี่ ฉะนั้น อาตมาก็จะจัดรายการถึงเวลาที่ประเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ถ้าเปิ้นมาเปิดเครื่องธรรมสังเวชออกแล้วอาตมาก็จะให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังด้วยกัน ว่าโอ้ในพื้นที่เปิ้นเนี้ยอายังกันอยู่เราก็จะได้ฟังด้วยเปิ้นเนาะ ส่วนศรัทธาญาติโยมที่จะโทรมาหาบ่ได้ออกหน้าไมค์แต่ว่าอาตมาก็จะรับสายเนอะ ศรัทธาญาติโยมที่ต้องการจะอู้จะจาหยังก็บ่จำเป็นต้องออกหน้าไมค์ก็ได้ออกหลังไมค์ก็ได้ฮื้อกำลังใจกันหรือว่าจะมาให้มาหอมอะไรหยัง ก็เดียวถ้า เป็นเสียงบรรเลงของพระธรรมสังเวชที่ครูบาอาจารย์เปิ้นนำมาเปิดถ้าศรัทธาได้ฟังก็ฟังไปด้วยกันเหมือนกับว่าได้มาอยู่ในบรรยากาศด้วยกันที่วัดม่อนห้วยแก้วที่นี่ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์ที่วัดม่อนห้วยแก้วที่นี่ พระอานิสงส์ผลบุญที่ครูบาอาจารย์ได้มาสร้างสมปังเปมปารมีกันที่วัดม่อนห้วยแก้วศรัทธาญาติโยมปีใหม่จะมาถึงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเก่าก็จะหมดไปวันนี้วันที่สามสิบวันพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดศรัทธา เวลารวดเร็วประมาณใดศรัทธาก็เข้าใจก็ฮู้กันอยู่เนาะ วันที่หนึ่งมกราที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้วันที่สามสิบเดือนธันวาแล้วสิบสองเดือนที่ผ่านมา บางพ่องก็ได้สร้างประโยชน์สร้างคุณงามความดีให้ตนตัวของตัวเอง เออบางพ่องก็กึดจะยะนั้นจะยะนี้บ่ได้ทำสักกรรมบ่เป็นหยังศรัทธาสิ่งที่ล่วงพ้นพ้นไปแล้วก็ปล่อยมัน อ่าแต่ว่าปีใหม่วันนี้เวลานี้เฮายังมีวันดีของเฮาอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ สร้างคุณงามความดีสร้างสมปุญญาบารมีกัน มีโอกาสทำบุญสุนทรทานก็ทำมีโอกาสรักษาศีลก็ทำมีโอกาสปฏิบัติธรรมก็ทำกัน สั่งสมให้มันครบมันค่อยจะได้เป็นเสบียง ไปไปหน้าสัมปรายภพคนเฮาบ่ฮู้ชีวิตจะจบวันใดแต่วันนี้ฮู้ว่ายังหายใจอยู่มีโอกาสจะสร้างคุณงามความดีอยู่ก็มันสั่งสมอบรมตัวเก่าปฏิบัติกันอย่างที่ครูบาอาจารย์ได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่เนาะ ก็เพื่อว่าจะเป็นเนื้อนาบุญให้ศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายได้บุญได้กุศลด้วยกัน ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มา ทำบุญที่ม่อนฤาษีก็ดีบ่ได้มาก็ดีทำบุญที่ตั้งบ้านก็ดีถือว่าได้บุญเท่ากันบ่ได้ทำบุญจักบาทนะก็อนุโมทนาในสิ่งที่ครูบาอาจารย์เป็นทำอีพ่ออีแม่ก็ได้บุญแล้ว เอาละเนอะสำหรับเจ้าวันนี้ก็จะขอลาศรัทธาญาติโยม ไปโดยเวลาเพียงเท่านี้ในส่วนของการสนทนาธรรมกันจะให้อีพ่ออีแม่ทั้งหลายได้ฟัง บทธรรมสังเวชที่ครูบาอาจารย์ได้นำมาเปิดในงานที่นี่เนาะ ฟังด้วยกันไปเนอะศรัทธาทั้งหลายกระเดียวก็จะสลับซับสาย ไปเป็น เสียงบรรเลงของ ตัง ตังสถานีสถานีวิทยุที่ออกอากาศ นำสัญญาณจาก ตังวัดม่อนห้วยแก้วนะไปฮือศรัทธาญาติโยมได้ฟังบรรยากาศพร้อมๆกันไปเนอะ สำหรับเจ้าวันนี้อาตมาภาพที่มาแทนทุลุงก็ขอ อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญเนาะจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง